สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆแพรวทุกๆคนเลยนะครับ
สวัสดีครับ
ผมคริสครับ
ครับผมกวินนะครับ
กีตาร์ไฟฟ้ากลองชุด กีตาร์โปร่งนี่ผมว่านิยามความเป็นคริสกับฟุกก็เป็นเหมือนเอ่อภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่เราเพิ่งไปดูกันมาครับ The Elemental ใช่
อืม
คือคริสจะมีความเป็นเหมือนแบบเป็นไฟ เป็นคนธาตุไฟ
อันนี้ธาตุธาตุไฟครับใช่
อ่าแล้วฟุกอะ
ส่วนผมจะเป็นธาตุน้
ซึ่งบุคลิกมันก็ดูเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ คือฟุกจะมีความค่อนข้างแบบใจเย็น ช้าๆ ส่วนคริสจะแบบใจร้อน
ำโป่งป้างทะลุทะลวงนะครับพุ่งพุ่งหน่อย
อ่าทะลุทะลวง พุ่งๆ ครับ
<laughs> แบบที่พูดไปเมื่อกี้ผมว่ามันผมจะเป็นแบบคน อาจจะ lay back ชิลๆนิดนึงอะไรเงี้ยไม่ไม่ได้แบบพุ่งมาข้างหน้าเท่าไหร่
อืม เป็นเหมือนภูเขาน้ำแข็งกับภูเขาไฟอะไรประมาณนั้น
ใช่ ยกตัวอย่างอย่างตอนล่าสุดแล้วกัน อี พี ห้า ก็จะเห็นว่าแบบปีแสงเขาจะมาสารภาพรักกับกวีใช่ไหมผมว่าถ้าเป็นผมตัวจริงเลยเนี่ยผมก็เลือกที่จะทำอย่างนั้นนะมันมันมีแบบเคยมี moment อะไรอย่างเงี้ยตอนตอนเด็กๆที่เราแบบเออแอบชอบคนนึงแล้วเราแบบเอออยากอยากจะบอกเขาเราเราก็บอกไปเลย
ถ้ามีความคล้ายกับบทกวีผมว่าเป็นท่าทางบุคลิกที่คล้ายครับ แต่ว่าความคิดไม่คล้ายเลย ใช่ จะมีความเป็นท่าทางเหมือนเด็กอะไรอย่างเงี้ยครับ ซุกซนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าความจริงจังซีเรียสผมว่าเราเราก็จริงจังกันทั้งคู่อยู่แล้วแหละแต่ว่าผมจะมีความแบบค่อยๆไปไม่ได้แบบรีบไปทำตรงนี้ต้องรีบไปตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับจะแบบเออผมผมจะเป็นสไตล์แบบค่อยๆไปมากกว่า
ส่วนผมค่อนข้างจริงจังมากในชนิดที่ว่า ถ้าวางแผนอะไรไว้จะไม่โอเคมากๆ ถ้ามันมีอะไรบางอย่างเข้ามาทำให้แผนเราไม่สมบูรณ์แบบอะไรเงี้ยครับ วิธีการทำงานจะค่อนข้างปล่อยวางได้ ไม่มาก เพราะว่ารู้สึกว่า เราอยากให้ทุกๆอย่างมันออกมาดีที่สุดทำให้ความดีที่สุดของเรามันค่อนข้างไม่ค่อยมีแผล แล้วเวลาที่มันมีแผลหรือเกิดแผลขึ้นเราจะค่อนข้างเครียด จะค่อนข้างแบบ จมอยู่กับมันค่อนข้างนานอะไรเงี้ยครับ ก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียสำหรับตัวผมนะ ใช่ครับ
ผมว่าด้วยความที่เราไม่เหมือนกันเนี่ยมันทำให้แบบ เรามีความแบบ balance อะไรสักอย่างนึงสมมุติว่าถ้าพี่คิดเขาแบบติดจะเร็วเร็วอยู่แล้วบางทีอาจจะจะเร็วเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเออผมผมก็จะแบบ
อืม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 
<laughs> อาจจะมีแบบบางทีที่ช้าเกินไปเราก็จะมาปรับพยายามปรับมาอยู่ตรงกลางครับ
อืม อยากให้ทุกคนรอดู อี พี ที่หกมีซีนที่อยู่ใน teaser ด้วย บอกได้เลย
อืม
ซีนนั้นมันอะไรยังไงนะ
มันเป็นซีนที่กวีเมาครับแล้วก็เออผมผมก็พากลับบ้านเนี่ยเห็นเขาเมาแล้วก็แบบเออก็ดูแลเขาแล้วก็อาจจะเป็นแบบจุดแรกของเรื่องมั้งที่เราแบบเออได้แบบมีความใกล้ชิดกันมากขึ้นใช่
อืม อืม อืมเป็นซีนที่ทุกคนรอคอยเลย ไม่มีคาดไม่ถึงมีแต่คาดไว้อยู่แล้วแล้วเป็นไปตามคาดมากๆใช่ครับ คือ ผมเข้าใจว่าน้องเป็นคน slow life มากๆอะไรอย่างเงี้ยครับน้องก็จะมีตอนนั้นตีความเอาว่าถ้ามีสัตว์นักสัตว์ตัวสักตัวหนึ่งที่รู้สึกว่าจะเป็นน้องอะไรเงี้ยตอนนั้นคิดถึงสล็อต
ว่าแล้ว
ตอนแรกตอนแรกเออน้องแม่งเหมือนสล็อตเลยอ่ะครั้งแรกที่เจอแล้วพอทำงานด้วยโอ้ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะคือเป็นความใจเย็นมันไม่ใช่ว่าช้า ไปหมดจนน่าหงุดหงิดมันมันไม่ได้เป็นแบบนั้นแต่ว่าคือเขาจะมีความค่อยๆคือช้าแต่ชัวร์อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าจะมีแบบมุมแปลกใจนิดหน่อยหรืออะไรแบบเนี้ยครับน่าจะเป็นช่วงแรกๆที่แบบผู้ใหญ่เขาให้เราไลน์คุยกันเยอะๆแล้วก็ให้นัดออกไปเจออะไรเงี้ยครับก็อาจจะมีช่วงแรกๆบ้างที่แบบเฮ้ย น้องเข้าถ้ำหายไปไหนวะ น้องผมเข้าป่าหายไปไหนวะทักหาเช้าตอบอีกทีมืดเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไม่ได้แปลกเพราะว่าผมก็เป็นเหมือนกันคือตอนนี้ทุกๆคนเหมือนรู้สึกว่าผมอ่ะพาน้องออกมาจากถ้ำได้แล้วแต่เปล่าเลยนะครับออกมาจากถ้ำฟุก
ไปอยู่ถ้ำพี่คิดแทน
<laughs> มาอยู่ถ้ำผมแทนคือถ้ำผมจะกว้างกว่าหน่อยคนจะเยอะขึ้นหน่อยแต่คือพวกเราทั้งคู่ก็
ใช่ครับ อืม อืม ใช่ยังเป็นมนุษย์ถ้ำเหมือนเดิม
เป็นมนุษย์ถ้ำเหมือนเดิมเออไลฟ์สไตล์ก็ตรงดี
อืม
ไม่คิดว่าจะตรงขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับไม่เกินคาด
ส่วนของผมเอาเอาเป็นแบบ moment แล้วกัน มีตอนหนึ่งที่ผมไปออกอีเวนต์ครั้งแรกเลย แล้วก็พี่คิดตามมาเชียร์
อ่า
เออเรารู้ก่อนแล้วว่าเขาแบบเออจะตามมาเชียร์แต่เราก็ยังแบบเราไม่เคยเห็นภาพแบบเอออย่างเงี้ยกับพี่คิดอย่างเงี้ยพอเห็นแล้วมันรู้สึกแบบอุ่นใจอะมันรู้สึกประทับใจแล้วก็รู้สึกว่าเออมันมันน่ารักดีครับ ตามไปตามไปถ่ายรูปอะไรเงี้ยในงานอ่ะอืม
อืม คือต้องบอกว่าคืออย่างที่เคยบอกไปว่าพาน้องไปรู้จักกับเพื่อนๆคริสไงแล้วเพื่อนๆคริสทุกคนเอ็นดูน้องมากรักน้องมากอะไรอย่างเงี้ยครับผมไม่ได้เป็นคนต้นคิดนะคือใจอยากไปอยู่แล้วแต่ตอนแรกยังไม่กล้าพูดกับน้องแต่ด้วยความที่เราคอเล่นเกมกันนะครับแล้วก็เพื่อนๆในกลุ่มบอกว่าเฮ้ยน้องมีงานอีเวนต์ไปเชียร์น้องกันไหมคือมีเพื่อนในกลุ่มอ่ะเสนอว่าอยากให้พวกเราอ่ะไปเชียร์น้องเราก็เลยอ่ะงั้นไปนะไปจริงนะอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าน้องมีความมั่นใจมากขึ้นนะพอแบบเอ้ยมีเพื่อนๆพี่ๆมาเชียร์อะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ใช่รู้สึกรู้สึกเหมือนเหมือนมีเออเหมือนมีพวกมาใช่มันมามันรู้สึกอุ่นใจใช่
เอ อ มีพวกมีพวกอืม เท่เลยเท่เลย ใช่ครับแก๊งถ้ำแก๊งถ้ำผมเอง
ใช่ครับมีมนุษย์ แก๊งถ้ำมาเชียร์นะครับ
งาน outing ครับ
outing ใช่
ใช่ครับ
อันนี้เรียกว่าเจอกันครั้งแรกแต่ว่าไม่ได้ทำความรู้จักกันมากใช่ครับเป็นเหมือนแบบ
ทำความรู้จักขนาดนั้น นั่ง hang out กัน
เรามาทำใช่นั่งทำ activity ด้วยกันนั่งเล่นกีตาร์ร้องเพลงด้วยกันนะครับเออแต่ว่าจะมารู้จักกันจริงๆก็ช่วงถ่ายบทกวีนี่แหละครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่
คิดวันละชิ้น
ของผมล่ะเดี๋ยวนะ <laughs> ไม่มีอ่ะมีป่ะ
ฟุกเหรอ
เออ
คนคูสองพันยี่สิบสาม ลืมของวันละชิ้นครับ ทุกๆคนมอบให้ผมเอง โดยที่ผมไม่อยากได้คำนี้เลย
โดย
ทุกๆคนที่เคยทำงานด้วยล้วนแล้วแต่ผมเคยฝากของไว้กับเขาหมดแล้วครับ ก็วันนี้ลืมแว่นฝากด้วยนะวันนี้ลืม iPad ฝากด้วยนะ มีวันหนึ่งครับผมไม่ลืมแว่นผมมั่นใจมาก วันนี้ผมไม่ลืมแว่น
ผมเอาแว่นผมใส่กระเป๋าแล้ว ผมกลับบ้านผมไม่ลืม iPad ผมก็ไม่ลืม ผมเหน็บไว้แล้ว
อืม
กลับไปถึงบ้านโทรศัพท์ สุดท้ายลืมโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะแบบวันละชิ้นน่ะมันต้องมีวันละชิ้นน่ะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมคิดฉายาอาจจะมีแบบเพื่อนกลุ่มเพื่อนอะไรเงี้ยที่เรียกเออเรียกฝรั่งอะไรเงี้ยอืม
อ่า อ่ะ
ฝรั่งหรือแบบหลังเอออะไรเงี้ยมันจะเป็นแบบชื่อ nickname ที่แบบเราเรียกกันในกลุ่มอะไรเงี้ย
อืม คนครูสองพันยี่สิบสามเขากำลังจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นร่างอวตารของออฟจุมพลแล้ว
อืม
ในยุคต่อไป เท่ๆเท่ๆผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนนิ่งๆอ่ะคือเวลาเจอก็รู้สึกแบบมีความคลับคล้ายคลับคลากับพี่ออฟจุมพลของเราเหมือนกันอะไรเงี้ยคือเวลาเจอมีความแบบมัดมาดหน่อยอะไรเงี้ยแต่จริงๆเป็นคนคุยง่ายอะไรเงี้ยครับ
อืม คนเอา
เวดกับแอมเบอร์ก็คือในเรื่อง The Elemental ที่เราเพิ่งไปดูกันมาเลยครับน้ำกับไฟใช่
อืม น้ำกับไฟใช่
หล่อ
<laughs> หล่อแล้วกันจะชมตัวเองมันก็ยังไงอยู่นะครับเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าพูดถึงอีกฝ่ายดีไหม
อยากหล่อบ้าง อ่ะได้
อ่าได้
อืมผมให้เขาหล่ออยู่แล้ว อืม
ผมให้เขาหล่อแล้วกัน
หล่อเออขอบคุณครับ
ผมให้ผมให้แบบอ่ะตอนธรรมดาตอนไม่ยิ้มหล่อแต่ว่าตอนยิ้มแล้วน่ารักครับอืมนี่แหละโอ้ยโอ้ย
อืม อ่ะ อ่า เกม
เกมครับ
เพิ่งซื้อด้วยกันมา
เพราะว่าเพราะว่าเล่นด้วยกัน
เพิ่งไปซื้อด้วยกันมาเลยครับใช่ครับผมเป็นอ่าเป็นเกมใน พี เอส ห้า
อืม
PlayStation ใช่ครับช่วงนี้เสียเงินเยอะมากกับ Play อืม
ใช่
Vacation Eye
จากคน
Just me and you and the moon
And I got a little dutchy in my left hand, dutchy in my left hand.
เพลงนี้น้องเป็นคนให้ผมฟังชอบมากส่งมาให้ใช่ครับ Vacation Eyes ฟุกอ่ะ
ประมาณนี้ อืม อินเหมือนกันตอนเนี้ยแต่ว่าถ้าเป็นเพลงที่แบบฟังมาล่าสุดเลยก็จากคนที่น่าเบื่อ
อืม เอ้ย เขินเลย
จากคนที่ไม่สดใส
กลายเป็นคนที่ยิ้มง่ายก็เป็นเพลงในซีรีส์นะครับซึ่งจริงๆผมก็ติดอีกเพลงนึงนะ
ยิ่งไกลแค่ไหน เธอรู้สึกไหม
อาจจะคล้ายว่ามีอะไรตรงกัน
อืม
เป็นเพลงของฟุกกวินครับผม
สุดยอดครับช่วยกันขายของ
ชื่อเป็นขายของฝากติดตามด้วยนะครับผมเพลงเพิ่งปล่อยออกมาเลยชื่อเพลงว่าอะไรนะฟุก
<laughs> ชื่อเพลงว่าสิ่งเดียวที่จะไม่ยอม ล่ามังกรครับ
เล่น อ่าล่ามังกรใช่ครับจะเล่นเกมนั่นเองเป็นนักล่ามังกรกันอยู่
<laughs> เรา
Monster Hunter ครับผมใครอยากเล่นก็มาเล่นด้วยกันได้นะคือตอนนี้กิจกรรมที่ทำด้วยกันชอบเล่นเกมด้วยกันชอบเล่นดนตรีด้วยกันชอบร้องเพลงด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
มาเล่นด้วยกัน อืม ใช่แต่ผมก็จะมีเล่นบาสแล้วกันเล่นบาสแล้วก็เล่นฟิตเนสบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ามีกีฬาด้วย ใช่ครับ กลองมันมีอีโมจิใน
ได้
iPhone แล้วเป็นไอคอนของพวกเราสองคนเลย คือเป็นกลองชุดกับกีตาร์ใช่ครับ
อืม ใช่
คนน่ารัก
Take care
ผมเป็นคนอินกับผู้หญิงที่แบบมีเบ้าหน้าที่น่ารักมากๆแบบ หน้าหยิกแก้มอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าสวยคมมาหรืออะไรแบบเนี้ยจะไม่ค่อยกล้าเข้าไปยุ่งเท่าไหร่แต่พอเป็นคนแบบน่ารักอัธยาศัยดีอันเนี้ยผมแพ้ทางมากแล้วก็อย่างหนึ่งคือชอบคนบุคลิกดีใช่ครับ
อืม อืม ส่วนผมแพ้คน take care รู้สึกว่าแบบ เออพอเขาแบบมา
เอาใจใส่
เออเอาใจใส่เรา take care เราแล้วเรารู้สึกรู้สึกใจอ่อนอะแล้วเราก็รู้สึกแบบเออชอบคนนี้
อืม สบายมึงทำได้อยู่แล้ว
สู้ครับ bro
สู้ครับโบร
สู้ครับ bro
แต่ผมจะชอบพูดกับน้องเหมือนกันว่าแบบสบายมึงทำได้อยู่แล้ว
เออใช่ใช่ครับคำนี้คำนี้จะได้ยินบ่อย
อืม สบายมึงทำได้อยู่แล้ว
สู้ครับ bro
เออเนี่ยอย่างนี้เลยนะมันเป็นอย่างนี้เลยจริงๆใช่ครับ
ครับผมยังไงก็ฝากซีรีส์เรื่อง บทกวีของปีแสงหรือว่า Be My Favorite นะครับ ทุกวันศุกร์เวลาสองทุ่มครึ่งทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ดูย้อนหลังได้ทางวิวนะครับสี่ทุ่มครึ่ง
แล้วที่สำคัญนะครับก็ขอฝากเป็นนิตยสารออนไลน์ของพวกเราทั้งคู่ด้วยนะครับกวินกับคริสนะครับจากแพรวเลยนะครับขอบคุณแฟนๆทุกๆคนด้วยนะคร
ครับผัม
บ
บ๊ายบาย